สวัสดีครับทุกคนผมอาร์ตนะครับ ในวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการออกแบบองค์ประกอบภาพหรือว่า Composition Design นั่นเองนะครับ เวลาที่หลายๆคนนะครับต้องวาดภาพที่มีรายละเอียดซับซ้อนมากๆเนี่ยมักจะไปกันไม่เป็นใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าอาจจะงงกับ detail ของภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ การที่เรามีความรู้ในเรื่องของ design เนี่ยมันก็จะช่วยในส่วนนี้ได้มากเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ในวงการศิลปะเนี่ยอาจจะได้ยินคำว่า design ในหลายๆที่เลยนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ design มันก็คือวิธีการจัดวางองค์ประกอบหรือว่า element ต่างๆของภาพเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจหรือว่ามี appeal สำหรับคนดูมากที่สุดนั่นเองนะครับ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า element ในภาพของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างถูกไหมครับ ผมมักจะมององค์ประกอบในภาพเป็น shape นะครับผม อย่างเช่นตัวละครที่อยู่ในภาพสิ่งต่างๆที่อยู่ในฉากหลังนะครับ ทั้ง foreground ทั้ง background shape ที่ดีก็คือ shape ที่คนดูเนี่ยมองแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าตัวละครตัวนั้นเป็นใครสื่อสารได้ว่าตัวละครตัวนั้นกำลังทำอะไรอยู่ด้วยนะครับผม ซึ่งในวันนี้ผมก็มีภาพตัวอย่างที่จะเอามาใช้อธิบายในเรื่องตรงนี้ให้ทุกคนฟังด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพสำหรับ demo ในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง breakdown เป็น shape ต่างๆที่ผมมองให้ทุกคนดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น shape หรือว่าเป็นรูปร่างของตัวละครนะครับผม ในอีกศัพท์หนึ่งที่ทุกคนอาจจะได้ยินบ่อยๆที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือคำว่า silhouette นะครับ หรือว่าภาพเงานะครับผม ซึ่งการออกแบบ silhouette ที่ดีนะครับ เรามองแป๊บเดียวเราก็จะรู้แล้วว่าไอ้ shape เนี้ยคือ shape ของตัวละครอะไรนะครับ ในส่วนของ background หรือว่าส่วนอื่นๆเนี่ย มันก็จะแบ่งออกเป็น shape ย่อยๆได้อีกหลายส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองแบ่งให้ดูนะ ถ้า breakdown ออกมาง่ายๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนขององค์ประกอบที่อยู่ในฉากหลังเนี่ย ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าถ้าเรา breakdown มาเนี่ย มันก็เป็น shape ง่ายๆ ไม่กี่ shape เอง เห็นไหมฮะ ยกตัวอย่างเช่นตัวที่เป็น foreground ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ ผมจะใช้ shape ที่มันคมๆ อย่างเช่นสามเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมนะครับผมเพื่อแสดงถึงลักษณะของ landscape ของภาพนี้เป็นพวก sharp rock เป็นหินคมๆ การที่เราวางแบบ element มา overlap กันนะครับ มาซ้อนทับกันเนี่ย ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการสร้างให้ภาพนี้มันมีความลึกขึ้นมาได้นะครับ พวกเอฟเฟกต์ควันตรงนี้ใช่ไหมครับ เน้นเป็นเส้นโค้งนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะสื่อถึงการ flow ของตัวควันด้วยนะครับทำให้ภาพนี้มันดูไม่ไม่แข็งเกินไปนัก เพราะว่าถ้าเกิดมีแต่ก้อนหินทั้งภาพเนี่ย มันจะทำให้ภาพนี้ดูแบบมีแต่เส้นตรงใช่ไหมทีนี้อธิบายเรื่องของ shape ที่อยู่ในภาพนี้ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออธิบายเรื่องของแนวคิดในการจัดวางของภาพนี้แล้วกันนะครับผมหรือว่า ผมใช้ความรู้จาก Principle of Design มาช่วยในการจัดวางอย่างไรบ้างนะครับ เวลาเราจะจัดวางองค์ประกอบของภาพออกมานะครับผมสิ่งสำคัญที่ผมมักจะคิดถึงเลยนะครับ ก็คือการเน้นจุดโฟกัสของภาพว่าเป็นจุดไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ readability หรือว่าภาพที่ดีเนี่ยมันจะต้องมี readability ที่ชัดเจนนะครับ คนดูดูแป๊บเดียวปุ๊บรู้เลยว่าภาพนั้นเนี่ยสื่ออะไร แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของ depth หรือว่ามิติความลึกของภาพนะครับ สำหรับ Principle of Design เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน หก หรือ เจ็ด ข้อนี่แหละครับ แล้วแต่ตำราว่าเป็นเล่มไหน ความรู้ที่จะเอามาอธิบายในคลิปนี้จะเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับผม ความรู้อย่างแรกนะครับจาก Principle of Design ที่จะเอามาใช้ก็คือเรื่องของ proportion ในที่นี้ก็คือสัดส่วนนั่นเอง เรื่องของ proportion ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกฎ สาม ส่วน การวางจุดเด่นของภาพให้จุดเด่นเนี่ยมันอยู่ในจุดตัดของเส้น สาม ส่วนขององค์ประกอบภาพนั่นเอง จุดที่เป็นจุดตัดของเส้นแบ่ง สาม ส่วนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราอยากจะวางโฟกัสของภาพไว้ที่บริเวณแถวๆนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของสัดส่วนเนี่ยก็เป็นเรื่องของ สเกล ของ shape ถ้าลองสังเกตดูนะครับ shape ของตัวละครเอกในภาพนะครับก็คือ shape อันนี้ อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ shape นี้ สอง shape นี้มันจะมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ การที่เรามีสเกลแบบนี้แตกต่างกันมากๆนะครับ มันจะเป็นการหลอกตาให้ภาพนี้มันดูเหมือนกับว่าตัวละครตัวเอกตัวนี้อยู่ใกล้กับคนดูมากกว่า ส่วนตัวนี้ก็จะอยู่ไกลกว่านั่นเอง ตรงนี้จะเป็นจุดที่หลายคนอาจจะพลาดโดยไม่รู้ตัวนะครับ เวลาที่เราวาดอะไรหลาย ๆ อย่างในภาพแล้วมี element เยอะ ๆ เนี่ย element ต่างๆ มันอาจจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันมากเกินไปนะครับปรับพวกขนาดสเกลของ element ต่างๆ ให้มันมีขนาดที่แตกต่างกันอย่าง ชัดเจนนะครับ ก็จะช่วยสร้าง depth ให้ภาพขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ อย่างที่ สอง ของ Principle of Design ก็คือเรื่องของ movement ของภาพ หรือที่ผมจะชอบเรียกว่าเป็น flow นั่นเอง จุดประสงค์ของ flow ของภาพเนี่ยมันก็จะเป็นการนำสายตาของคนดูไปสู่จุดโฟกัสของภาพที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นท่าทาง pose ของตัวละครเนี่ยหรือเป็นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ รวมไปถึงพวกเส้นผมต่างๆของตัวละครเนี่ยมันก็ช่วยนำสายตาของคนดูไปสู่จุดที่ artist เขาอยากจะสื่อได้นั่นเองแล้วก็ในส่วนของภาพนี้นะครับใช้ movement หรือว่า flow เนี่ยเป็นแบบเป็น motif ของภาพก็คือเป็น pattern ของเส้นของอะไรพวกนี้นะครับวิธีการจัดวาง element ของก้อนหินที่อยู่ในฉากครับลองเขียนเป็นเส้นออกมานะครับเราก็จะได้เส้นตรง ออกมาประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเส้นพวกนี้มันไม่ได้แบบว่า random วาดออกมานะครับคือจงใจจัดวางออกมาเลยว่ามันจะมีแนวของเส้นเป็นจังหวะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันมีจังหวะของเส้นพวกนี้อยู่ในภาพตัวละครเนี่ยจงใจให้มันแบบมันลีนมาทางซ้ายนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นแนวแบบว่าเหมือนกับว่าเส้นพวกนี้มันแสดงเหมือนกับว่าเป็นอุปสรรคที่ต่อต้านตัวละครอยู่นะครับส่วนตัวละครเนี่ยก็คือสู้มันอยู่นี่คือไอเดียที่ซ่อนอยู่นะครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับที่จะใช้ก็จะเป็นเรื่องของ contrast ของน้ำหนักเทานะครับหรือว่า tonal value นั่นเอง ยิ่งเรามี element ในภาพเยอะเท่าไหร่นะครับการลงน้ำหนักแสงเงาเนี่ยยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นเท่านั้นพยายามทำให้จุดโฟกัสของภาพเนี่ยมี contrast ของน้ำหนักเทามากที่สุดสำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้ลงสีเยอะมากนะครับจะได้ไม่สับสนกัน ถ้าลองสังเกตดูนะครับบริเวณที่อยู่แถวๆนี้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ผม จะให้มี contrast ของภาพเยอะที่สุดนะครับ ถ้าลองซูมเข้ามาดูจะเห็นว่าเนี่ยนะครับไฮไลท์ตรงนี้นะครับถ้าลองสังเกตดูนะครับจะเห็นว่า จะเป็นจุดที่มี ความสว่างมากที่สุดของภาพนะครับผม ลองดูสีมาเช็คดูนะครับตรงบริเวณนี้ เห็นไหมครับตรงที่เป็นไฮไลท์ตรงนี้จะเห็นว่า tonal value เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างไปทางสว่างเห็นไหมฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่าสว่างสุดแล้วจะเป็นจุดเด่นนะครับอันนี้มันเกิดจากตรงที่เนี้ยที่เป็นจุดสว่างสุดเนี่ยเทียบกับบริเวณรอบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผมตัวละครหรือว่าจะเป็นฉากหลังเนี่ย จะเห็นว่านี่นะครับ ฉากหลังตรงนี้ tonal value จะอยู่ประมาณ mid tone ตรงสีเทากลางใช่ไหม เทากลางเทียบกับ จุดที่สว่างสุดตรงนี้นะครับมันก็ ถือว่ามี contrast กว้างประมาณนี้จุดอื่นๆของภาพนะครับอย่างเช่นอ่ะภูเขาด้านหลังนะครับลองดูขึ้นมาเช็คดูจะเห็นว่าเนี่ยตรงจุดนี้นะครับที่เป็นจุดที่แสงตกกระทบภูเขาด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเทากลางนะครับแล้วเงาของภูเขาเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ เนี่ยครับ ใกล้กับบริเวณเทากลางเหมือนกันแปลว่า contrast เนี่ยมันแคบมากเลย เทียบกับตรงบริเวณที่เป็นโฟกัสเนี่ย contrast จากสว่างสุดมาถึงตรงประมาณเทากลางเนี่ยจะถือว่า มีความ contrast มากกว่านั่นเองนะฮะ ผมก็มักจะพูดอยู่เสมอเลยนะครับว่าเวลาที่เราออกแบบองค์ประกอบของภาพเนี่ย ให้พยายามมองเป็นภาพรวมนะครับผมการที่เราโฟกัสไปที่จุดใดจุดหนึ่งของภาพมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะสวยดีนะครับมีรายละเอียดดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับโครงสร้างต่างๆของภาพทั้งหมดนะครับผมซึ่งมันก็อาจจะไม่ work ก็ได้ถูกไหมสิ่งที่ผมมักจะทำบ่อยๆตอนที่ทำงานนะครับก็คือ paint ภาพไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มักจะชอบซูมออกมาดูแบบทางภาพนะครับว่าไอ้ที่เราเก็บไปเนี่ยมีผลกับภาพรวมอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมมักจะชอบใช้พวกอุปกรณ์ที่มีขนาดจอใหญ่ๆนะครับจะได้ดูภาพรวมได้โดยง่ายนะครับผมดังนั้นการใช้อุปกรณ์ pen display อย่างเช่นตัว XP-Pen Artist ยี่สิบสี่ Pro ตัวนี้นะครับก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานให้ผมมากเลยทีเดียวนะครับด้วยขนาดจอที่ใหญ่ถึง ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยทำให้เวลาทำงานที่มีขนาดใหญ่นะครับพวกภาพประกอบที่ สเกลใหญ่มากๆ มีความซับซ้อนมากๆเนี่ยมันทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมไม่ต้องซูมเข้าซูมออกบ่อยๆ เพื่อที่จะดูภาพรวมขององค์ประกอบ แล้วก็ผมสามารถใช้ปากกาเนี่ยเขียนลงไปบนหน้าจอได้โดยตรงอีกด้วยนะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ประทับใจคนใช้ Mac อย่างผมมากเลยนะครับ นั่นก็คือการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี-C นั่นเอง คือเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องใช้สาย ยู เอส บี สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี power adapter ของตัว pen display เองด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว XP-Pen ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ MacBook ด้วย ยู เอส บี-C เพียงเส้นเดียวได้เลยนะครับ อีกทั้งยังสามารถชาร์จตัว MacBook ไปด้วยพร้อมๆกันประทับใจมากครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ XP-Pen ฝากมาบอกโปรโมชั่นดีๆนะครับ สิบสอง สิบสอง ตัว XP-Pen เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นทั้งทางออนไลน์ช็อป xp-pen dot co dot th นะครับ ทาง XP-Pen Official Store บน Lazada และก็ Shopee แล้วก็ออฟไลน์ช็อปที่ MBK มาบุญครองอีกด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งจะมาดูคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ทัน สิบสอง สิบสอง ก็ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าทาง XP-Pen เนี่ยฝากโค้ดสำหรับลด ห้าเปอร์เซ็นต์ มาให้ด้วยนะครับ สั่งซื้อที่ออนไลน์ช็อป xp-pen dot co dot th แล้วใช้โค้ด asuka หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อรับส่วนลดได้นะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ใน description ข้างล่างนี้นะครับ ลากันไปก่อนแล้วนะครับ เช่นเคยถ้าเกิดมีคอมเมนต์ มีคำถามเนี่ยทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ